อันนี้ในนี้ยังมีแค่ <laughs> อะไรนะมะนาวไปแล้วใช่ไหมพี่มะนาวน้ำตาล
ใช่ครับมะนาวแล้วก็มะเขือเทศน้ำตาล
นี่แอบดูสูตรด้วยใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลังมีมีผลไหมพี่ มีไหมมีสิไม่มีผลใช่ไหม
ไม่มีผลค่ะ ไม่มีผลค่ะเพราะว่า
<laughs> โอเคสวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาวันนี้เราจะโชว์นี่เลยเรายังไม่บอกได้ไหมพี่เราลินโชว์น้ำก่อนมา
โอเคครับ
นี่นัวแค่ไหนได้โชว์ตรงนี้เลย นี่
เต็มช้อนเลย
โอ้โห
ตำเยอะ
ตำเยอะอันนี้คือ
เพราะถ้าตำน้อยมันจะไม่พอ
ใช่ไหม
<laughs> มันจะไม่พอคนชิม
ต้องตำเยอะๆนะคะ
ครับผม เอาอีกนิดหน่อย
นี่เอาสักหน่อยหนึ่งอ่ะมีเปลี่ยนใจด้วยนะมีเพิ่มด้วยนะ <laughs> โอเค อันนี้เป็นฝาสีแดงเนาะ
ค่ะฟ้าสี
ครับผม
ฝาสีแดงนี
แดงสี โหนงนัว่แซ่บค่ะ
โหน่งหนัวแซ่บนะคอนเซ็ปต์ฝาสีแดงนะคะนี่ตามด้วยเส้นมะละกอกรอบๆลงไปแล้วค่ะนี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถั่วฝักยาวนิดนึงอ่า
นิดนึงนะครับ เพื่อความ กรอบไปด้วย
กรอบเนาะนี่ สิบสี่ท่านละ คุณลูกค้าแอบชิมก่อนเปิดไลฟ์แล้วนะหนูจริงๆก็รับประกันเลยนะว่า แซ่บนัวจริงๆนะคะ <laughs> โอเคมาต่อ ทำจากปลาทะเลน้ำลึกอ่านี่โอ้โห
ปลาทะเลน้ำลึกค่ะ
มีโอเมก้าสามหกเก้าแล้วมีคอลลาเจนด้วยนะคะ
โขกเข้าไปแล้วค่ะ โอ้โหตกใจมากเลยอันนี้ส่งให้อีกแล้ว
จริงๆจริงๆค่ะ
คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ได้ศึกษาผลิตภัณฑ์มาก่อน
จริงๆค่ะ
คือ มีโอเมก้าสามหกเก้า
แล้วคอลลาเจนด้วยค่ะ
ใส่คอลลาเจนไปในน้ำปลาร้าด้วยงั้นหนูต้องเอาไปฝาก
เป็นปลาร้าเกรดพรีเมียมค่ะ
โอ้ยอ่ะ สุดยอดเลยขออนุญาตบอกชื่อเลยแล้วกันคุณลูกค้าวันนี้อยู่กับน้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะของอ่า
โอเค
อีหลาคำแพง
อีดาคำแพงนี่ขวดเขาอยู่ตรงนี้เลยคุณลูกค้า ก็วันนี้เราเราจัดรายการกี่วันคะจัดชิมสองวันคุณลูกค้าวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนาะ
สองวันค่ะ ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าที่อยากจะแซบกับอีหลาคำแพงยังไม่มั่นใจวันนี้เราเปิดบูธจัดชิมอยู่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีหนึ่งว่าโปรโมชั่นอะไรนี่ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
คือพิเศษมากที่ ที่แตกต่างคือเราใส่คอลลาเจนให้ไปอีกอร่อยด้วยประโยชน์ด้วยพร้อมกับโอเมก้าด้วย
ใช่ก็คือค่ะ ก็คือปลาทะเลปกติมันมีโอเมก้าอยู่แล้วแล้วมีคอลลาเจนในตัวอยู่แล้วก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราใช้ปลาทะเลมาทำปลาร้า
อืม อ๋อเพื่อให้
จ้ะ อร่อยแล้วยังได้ประโยชน์
อร่อยด้วยประโยชน์เยอะด้วยอ่านี่แล้วก็ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นหน้าตาแบบนี้นะนี่นี่นี่คุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
แซ่บๆแบบนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นเนาะมียังไงบ้างคะคุณพี่
ซื้อหนึ่งแถมสามหลอดค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมสามอันนี้เป็นหลอดพกพาหลอดไซส์นี้มีขายไหมคะหรือเป็นไซส์พกพา
เอาไม่ค่ะ
นี่
อ๋อเป็นพก
เป็นค่ะ
ค่ะ
พาอ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นขนาดพกพานะคะ คือไม่ใช่สิเป็นเป็นไซส์แบบเขาเรียกว่าไซส์ชิมใช่ไหมคะสินค้าทด
ได้ใช่ค่ะ
อ่ะก็คือเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายนะคะน้ำ น้ำปลาร้าอีหล่าคำแพงเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสามสูตรเนาะพี่สามสูตรคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นเลือกอร่อยก็คือใส่ให้ถูกเมนูแล้วจะแซ่บมาก
จ้ามีสามสิบจ้า จ้า
ก็คือขวดแรกก็คือเป็นอ่า
สีแดงค่ะ
สีแดงขวดสีแดงยังไงคะสีแดง
แซ่บนงนัว
แซ่บนงนัวเหมาะกับ
รสชาติแบบไทยๆ
รสชาติแบบไทยๆเหมาะกับเมนูตำไทยอ่า
ค่ะ ต้มตำไทยค่ะ
แซ่บนงนัวเลือกฝาสีแดงอ่ะยังไม่พอขยับมาฝาสีทองประมาณไหนคะรสชาติ
ฝาสีทองรสชาติแบบพื้นบ้านเรา
รสชาติแบบพื้นบ้านเรา
เข้มข้น
เข้มข้น
ต้มยำแจงอ่อมได้หมดค่ะสูตรนี้
ต้มยำเมนูต้มยำเมนูแกงอ่อม
ค่ะ แจงอ่อมน้ำพริกอร่อยแน่นอนค่ะค่ะ
อร่อยแน่นอนน้ำพริกแน่นอนสีทองนะคุณลูกค้าและปิดท้ายด้วยฝาสีเขียว
ค่ะ จะใช้ด้วยฝาสีเขียวอันนี้อ่อน soft ๆเบาๆสำหรับคนที่ไม่ชอบรุนความรุนแรงของกลิ่นปลาร้า
soft soft เบาเบา อ่ากลิ่นเบาเบาไม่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 แรงมากอันนี้เหมาะกับเมนู
ค่ะค่ะกินเบาๆค่ะ ค่ะ ทั่วไปเลยค่ะ
ทั่วไปจ้ะ
ค่ะ
ได้ทุกเมนูเลยฝาเขียว
ได้เลยค่ะ
ใครชอบโหน่งนัวแนะนำฝาสีแดงอ๋อก็คือเลเวลความเข้มข้นของเขานั่นเองเนาะ
ฝาสีแดงค่ะ แต่ปลาร้าของเราจะมีสูตรที่ว่าเฉพาะสีสองสีนี้นะคะ ของเราจะเป็นซอสค่ะ จะเป็นซอสเข้มข้น
อ่าเป็นซอสเลยนะไม่ใช่น้ำ
เป็นซอสทำจากปลาทะเลโดยตรงค่ะ
เราเรียกว่าซอสปลาร้าเลยดีกว่าเนาะ
จ้าแล้วปลาร้าทำต้มสุกมาแล้วค่ะ
ทำจากปลาทะเลเลยค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ต้มสุกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับสูตรนี้จะทำจากปลาน้ำจืดค่ะ
นี
จะเบาๆซอฟๆลงไป
่
หน่อยค่ะ
soft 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 โอเคโอเคก็แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษอันนี้ขวดละเท่าไหร่คะ
อันนี้ขวดละสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาททุกสีเลย
อันนี้ สีนี้ยี่สิบแปดบาทค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ยี่สิบแปด
จ้าสองสีนี้สามสิบบาทค่ะ
อ๋อสีเขียวจะราคาถูก
วันนี้มีโปรโมชั่น
จ้ะ
ซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งขวดแถมสาม
โอ้โหคุ้มมาก
สามหลอด คุ้มมากค่ะ
คุ้มมากคุณลูกค้าเราท้าให้มาชิมตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่แบบ
ค่ะ จ้า
ปลาร้าที่ทานอยู่ยังไม่ค่อยถูกใจอ่ะวันนี้ท้าให้ชิมปลาร้า
จ้า โปรโมชั่นซื้อซื้อหนึ่งขวดแถมสามสามสามหลอดค่ะ
นี่ นี่
สามมินิค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็ได้
ซื้อหนึ่งขวดสามมินิค่ะ
ได้ได้ประมาณครกหนึ่งได้ไหมได้ไหม
ได้ครกหนึ่งค่ะ
ได้ครบ
ครกหนึ่งได้อยู่เนาะอ่านี่นี่หม้อหนึ่งหม้อหนึ่งได้
จ้ะ จ้ะ
<laughs> โอเคค่ะคุณลูกค้าสุดพิเศษเลยอันนี้เพิ่งเพิ่งเปิดขายที่ทวีกิจใช่ไหมคะอืม
ได้อยู่
ก็คุณลูกค้าที่สนใจอยากจะชิมนะคะน้ำน้ำปลาร้านะคะอีหล่าคำแพงนะคะก็จัดโปรโมชั่น ให้กับคุณลูกค้าทางร้าน Taweekit Supercenter แล้วก็มีโปรโมแล้วก็จัดชิมให้ด้วยนะคะย้ำว่าสองวันนี้เท่านั้นกับส้มตำแซ่บๆรอคุณลูกค้าอยู่นะคะพิกัดคุณลูกค้าเดินตรงเข้ามาที่แผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะจะเจอนะคะหรือว่าตามกลิ่นมาก็ได้เนาะหาไม่เจอตามกลิ่นเอาเนาะ <laughs> หอมยั่วๆตรงนี้เลยโอเคค่ะขอบพระคุณทีมงานเนาะช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆผ่านทางไลฟ์สดของเรานะคะก็อย่าลืมนะคุณลูกค้าราคาพิเศษเลยเริ่มต้นที่ยี่สิบแปดบาทเท่านั้น
จ้า
ค่ะนี่ก็ไลฟ์สดทวีกิจรอบบ่ายนะลาไปก่อนยังไงใครสนใจยังมีเวลาวันนี้อยู่ถึงกี่โมงคะเนี่ย ห้าโมงเย็นนะคะใครอยู่บ้านวันนี้อยากจะเปลี่ยนใจอยากจะมาหาอะไรแซ่บๆลองชิมดูนะคะวันนี้มาได้นะคะรวมไปถึงวันพรุ่งนี้ก็ยังอยู่กับคุณลูกค้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนคุณลูกค้าไลฟ์สดรอบบ่ายนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบถัดไปนะคะขอบคุณทีมงานที่ช่วยดูแลคุณลูกค้านะคะไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายให้หนูหน่อยเร็ว แวะมาแวะมา